เมื่อช่วงค่ำวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่อำเภอฮอดเพื่อติดตามการทำความสะอาดและฟื้นฟูสภาพถนนบริเวณถนนทางหลวงสาย หนึ่งร้อยแปด ฮอด แม่สะเรียงภายหลังเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมถนนเส้นทางดังกล่าวตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาทำให้รถไม่สามารถสัญจรได้ล่าสุดสถานการณ์น้ำได้ลดระดับลงจนเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว โดยเหลือเพียงแค่น้ำท่วมขังเล็กน้อยในบางจุด ห้านั้นแต่สภาพถนนยังเต็มไปด้วยโคลนที่ไหลมาพร้อมกับน้ำป่าดังนั้นจึงได้ระดมกำลังเข้าทำความสะอาดถนนเพื่อคืนพื้นที่สัญจรให้กับชาวบ้านเบื้องต้นหลายหน่วยงานอาทิแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์กที่ สิบหก เชียงใหม่บูรณาการร่วมกันนำเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆและรถน้ำเพื่อทำการฉีดล้างถนนให้เกิดความสะดวกในการสัญจรของพี่น้องประชาชน โดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เปิดเผยถึงสาเหตุของการเกิดน้ำไหลเข้าท่วมถนนเส้นทางดังกล่าวว่าเกิดจากท่อระบายน้ำสำหรับรับน้ำจากภูเขามีขนาดเล็กเกินไปไม่สามารถรับน้ำจำนวนมากที่ไหลมาจากภูเขาอย่างรวดเร็วได้ทันโดยต่อไปจะได้มีการแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยให้ทางหลวงเข้ามาสำรวจเพื่อออกแบบขยายท่อระบายน้ำที่สามารถรองรับมวลน้ำจำนวนมากให้ไหลผ่านไปลงสู่ลำน้ำแจ่มได้สะดวกขึ้น ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้มีการแก้ปัญหาในลักษณะดังกล่าวไปหลายจุดแล้ว และจุดนี้จะเป็นจุดต่อไปที่จะเร่งแก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุดสินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน